ลงมาเลยนะนี่เรา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เขาเห็นที่มันเนี่ยเลขลงอ่ะ
อายุ50แล้ว
50เลขลงก็เห็น
จ้า เป็นจังไดเนาะเจ๊
วันนี้ผู้ ค่ะแป๊บนึงค่ะ
แอดยิ้มถือกบ่เลขว่าหัน
ได้ครับ
ถือกว่าจ้าเลขว่าหันนี่เลขฝาโลงได้
แล้วก็เจ้ พวกเจ้าถือ พระเจ้าถือสนั่นวันไหวสามตัวไหม
<laughs>
145เนาะ
ครับ ถือสามตัวตรงๆนี่เกโบ
เออ
เดี๋ยว งานไหมก็ทำงานไว้
แอดยิ้มบ่ได้ซื้อแม่นบ่
แต่ไม่ได้ซื้อครับไม่แต่ลูกแต่หลานซื้อยากน้ำงานแหละแต่มาค่างาน
อืม
ลูกพี่ใส่พี่สาวใหญ่เนาะเป็น
เอ้า
ต่องาน
มีอีกบ่จ้า
มีอีกแต่เนี่ยตั้งเมื่อคืนเนี่ยไม่
เอา
เอ้าว่าแม่นผู้อัน
นอนครับ
นั้น งวดที่แล้วนี่145นี่เลขฝาโลงคุณแม่ของแอดยิ้มเนาะจ้า
ครับ แม่นครับคุณแม่แพงครับ
แล้วปู่ทรงว่ายังไงนะที่ว่านะ
145 ตรงๆเลย
ไปถาม
โอ้เพิ่นหลายๆเด้
โอ้
ครับ
ไปถามปู่ตาเพิ่นว่าจั่งใดก่อค่ะ
โอ้ปู่ตานี่ว่า ไอ้ของคุณแม่นี่ออกก่อนของพี่สาวนี่ออกตามหลัง
บ่รู้เลยท่านอยู่กับแม่
ครับ ไปน้ำก้นนะไปน้ำก้นของพี่สาวนี่ของแม่นี่ไปก่อนออกก่อนออกที่หลี
บ่แม่นมีอยู่รถเยอะ
ครับก็มาตรงๆเลย
เพราะว่า มันเข้ามาแล้วมันแล้วไม่อีก
อืม
ครับ
ไม่หมายความว่าคัน
อืมอันนี้คือสิไปซื้อของงานมีงานอีกแม่นบ่ค่ะแอดยิ้ม
ฮัลโหล สัญญาณ
โอ้มีงานอีกครับของอ้ายของพี่ชายของลูกพี่สาวครับ
โอ
สาว
โอ้้ยเนาะ
ป่วย
เสียใจนำเด้อบาดนี้คือยินแต่ข่าวร้ายแท้บัดนี้
ครับให้ยิ้มกันเอาน้ำไปถวายไปให้เพิ่นจะได้ไปว่าในงานที่สิแขกอยู่
อืม
ครับป่วยตะโดนละ หมอได้จบชีวิต
ค่ะ คือเป็นเลขฝาโลงเนาะ
อายุ 50 ปีที่เจ็บบ่อายุเพิ่นน่ะ
เท่าใดค่ะ
50ปีครับ
50 ปีโอ้ งวดที่แล้วซื้อตัวนี้ล่ะ <laughs> หลายๆ
ครับ อายุ50ปีแต่ว่า เลขฝาโลงเขาได้เบิ่งอยู่
อืม
แต่ว่าก็เราไปซื้อกับเขาวที่ไปซื้อกับเขาวนี่4106น่ะบ่แน่เด้ค่ากับข้าวกับน้ำมัน
แต่ว่าอันฝาโลงของอันผู้เอื้อยเพิ่นบ่อันยังอีกฝาหนึ่งอยู่เด้บ่ทันได้ออก
แม่นครับ
ตัวใดฮึ
ตามหลังว่าซั่นว่าผู้ว่า
เออปู่ตาเลาว่าตามหลัง
อ่า 5โอ้560ครับ
506
506ครับ
506ยังแต่ 506เนาะค่ะเนาะ
ครับ ยังไป506
เดี๋ยวสิจดไว้ก่อน
มันสิไปหาซื้อทันบ่ล่ะเกโบ
เป็นหยังมันอั้นล่ะบ่
อุ้ย ก็จะไปหาดึงสนั่นหวั่นไหวอันในคิดว่าผู้ตาว่าจะออกตามหลังว่าซั่นว่า
โอ
ค่ะปู่ตาบอกว่าของแม่ไปก่อน
้
เออ
ของแม่ไปก่อนของลูกมาทีหลังว่าซั่นว่า
อ่า
อืมก็แม่นแท้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ตัวใดก็คืออัน
ซุ่มลูกซุ่มหลานซุ่มลูกซุ่มหลานพระเจ้าดึงถือก็
ผู้ที่หลังนี่ 506บ่
อันนี้ก็ครับ
506บ่อีกฝาโลงหนึ่ง
506ครับ506ครับ
506 509
ครับ
บัดนี้ยังอันผู้อ้ายบ่บัดนี้
อ้ายครับลูกเตื้อยดอกเป็น ป่วยเรื้อรังว่าแต่เสียชีวิต
อืม
วาดนี่ล่ะ ครับอายุ50ปี
จ้า
ครับแต่ว่านั่นรถคันแม่นรถคันเฮาเฮ็ดยิ้มมันนั่นเขาเจ้าอันไปใช้งานเรื่องของหมู่นี้มันสิมากกว่าคือเด้ค่ากับข้าวกับน้ำครับมื้อแล้วมื้อแลงตำลาว
แมลงมีลาวเด้อแมลง
อืมอืม
ไปตำลาวนำแน่
จ้า
ตัวไหนครับ
ไอ้4106นี่แหละครับ
ไปตามลาวได้เนาะ
4106
ครับกับอายุเพิ่นนี่ล่ะอายุเพิ่น50ปีนี่ครับ
50 ปี
พศที่7 18 18นี่เนาะพศ18
เพิ่นเสียวันที่เท่าใดล่ะค่ะ
มื้อนี้เสียวันที่16เลยครับวันที่16เลย
โอ้ยมีผู้ใดมีคนเดียว
อืม วันเสียเนาะวันที่ 16
เสียวันที่16 ครับ
เอาเรื่องมาที่เป็นหยังเธอกับผู้ใดที่
16 ที่ 9
ครับต่องว ดไปหยิบไปแล้วเด้อเอานั่นล่ะฝาโลงพี่สาวนั่นล่ะ
จ้า506เนาะ
506ครับไปอายุเพิ่นนั่นล่ะครับ
ค่ะ
68กับ86นั่นล่ะ
ก็68อายุนี่เท่ากันเนาะบ่ทันได้ออกเด้เลขตัวนี้บ่ทันออกจักเที่ย
ครับ ครับ เมื่อจุดเพลิงศพนั่นเขาเจ้าก็ได้สนั่นหวั่นไหวได้เก็บออกอยู่บ่เซา8668ก็ได้
เป็น อืมมันออกลาวบ่
ครับ ครับออกลาวออกฮานอยหยังแหน่จังซี่นะ
อืมออกอยู่เบิดมื้อ
ครับ
ยังแต่เลขใหญ่เฮาเนาะ แอดยิ้มก็บ่ฝันบ่
ครับเฝ้าลงคลิป
บ่ฝันเกี่ยวบ่
ครับ เฝ้าลง โอ้ไอ้ยิ้มบ่
จ้า
โอ้ครับเพิ่นบ่ได้ฝันครับเพื่อนยิ้มก็ไปนอนนำมันแม่อยู่แต่ว่าบ่ได้ฝัน
อืม
ไปนอนอยู่พุ่นล่ะหม้องไอ้จุดเพลิงศพเพิ่นพุ่นล่ะ
ค่ะ
<laughs>
โอ้ยเนาะ
บ่
เทิงแม่เทิงอันนี้เทิงผู้ใดก็เฮือ
เออ พี่สาวครับพี่สาว
พี่สาว สามผู้แน่เนาะบัดนี้
ครับพี่ สามครับอันนี้เป็นสาม อันนี้เพิ่นป่วยดอกเพิ่นป่วยโรคสุราเรื้อรัง
จ้า จ้าโดนแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับโดนแล้วเพิ่นเพิ่งนั่นแล้วก็มาสงสัยเห็นแม่ใหญ่แล้วก็เห็น ไอ้ แม่มีเพิ่นไปเอื้อยเพิ่นไปเพิ่นก็เลย ทอมใจที่ก็เลยอยากไปนำที่เพิ่นมานำกันเพิ่นก็อยากไปนำกัน
อืมเป็นสามคนเสาเลยเนาะ
ครับสามวันเสาร์
คนนั้น
แอดยิมก็
ครับ
บ่ได้ซื้อค่ะแต่เสียใจเนาะว่าหั่นเนาะ
ครับบ่ได้ซื้อครับแต่ว่าลูกหลานเขาเจ้าลงไว้เขาเจ้าก็ได้อยู่ดอกไปดึงลอตเตอรี่ไว้ครับเขาเจ้าก็
145 โอ้ ป๊าดเขาเจ้าได้คัก
ได้สามตัวแน่ครับได้สามตัวมันก็ตรงเพิ่นว่าเจ้โบ
ได้เบิดงาน ตรงโพดเนาะ145ก็คิดอยู่เด้แต่ว่าอันมื้อนั้นเบิกทรัพย์ลืม <laughs> คิดอยู่เด้หั้นลืมเออ
ครับ ครับ ปู่ตานะ ปู่ขึ้นไปหาปู่ตามาปู่ตาก็บอกอยู่แต่ว่าก็เว้ากันอยู่
เออ
ใน145ไอ้เกพันเพิ่นก็ถามอยู่แต่ว่าบ่พากันซื้อเพราะบ่มัก45นี่ล่ะ
เออ มีผู้ถือบ่ล่ะอยู่ในอันผู้ตา
โอ้ถึกเสียเอกตัว
โอ้ เสี่ยเอกบ่ถือกหลาย
ครับเสียเอก ครับถือ70,000หัวอยู่ผู้เดียว
โอ้ เสี่ยเอก
<laughs> แต่ก็สร้างเธอให้ถือสามตัวว่าแสนกว่าบาท200,000กว่าเนี่ยนะ
ป้า
300,000
เพิ่นให้โชคคักเนาะคุณแม่ก็ได้
ครับตามตัวตรง ครับ
ถือสองสามแสน
เพราะว่าสร้างเสยมันก็มางานศพเด้ สร้างเสยมันก็มางานในนั่น งานฌาปนกิจศพอ่ะ
อืม ค่ะ
ครับมันก็ได้300,000กว่าบาท
ครับ
ได้สามตัวตรงนะ
ป้าดสร้างเสยได้300,000กว่าบาทมันตรงเนาะ145
ครับมันตรงครับมันตรง ครับมันก็ซื้อ300 300คูณเท่าใด300คูณ100
ยัง รอบนี้เขาอัดนะคือ506
อืม
506ครับ
เลขฝาโลงพี่สาว
ยิ้มหาดึงลอตเตอรี่ยิ้มหาดึงลอตเตอรี่เด้มันบ่มีแหม เออสงสัยเจ้าของแผงดึงไว้มั้ง
โอ้ดังตั้งงวดที่แล้วเพิ่นได้509
<laughs>
506นี่เนาะ
อืม
ครับผม
สิมาลอยออกที่หลังบ่ฮึ
ครับ FC กันมากกะ FC กันมากกะไปตามนะครับกันบ่มากกะมันก็ธรรมดาแล้วเนาะมันก็มีเขามีหลุดเนาะ
อืม จ้ะ แม่นค่ะ
เป็นแนวทางเนาะแอดยิมเนาะ
ครับผม เป็นแนวทางครับเป็นแนวทางครับ
ครับเป็นเลขฝาโลงของ
ครับเลขฝาโลงครับ
รอบนี้จะเป็นของพี่สาวใช่ไหมครับแอดยิม
ครับผม
เอา
อื
เอา
ม
เบอร์โทรอีกจักรอบแน่เพื่อมีผู้ทำบุญนำอีก งานขาวดำ
08 087
จ้ะ
202แม่นบ่เดี๋ยวนะ
จ้ะ
0874202481
ครับเบอร์แล้วจำมันบ่ได้เลย
โอ้ ครับผม
อืม
0874 0874202481ครับ
<laughs> อืมเอา ครับผมใครที่ อยากร่วมบุญก็ทักหาแอดยิ้มได้นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
กำลังสิไปซื้อผักบ่จ้ะเนี่ย
ผมก็ แสดงความเสียใจเนาะ
กำลังซื้อกับข้าวกันยังได้ใช้งานแล้วครับ
อืม
ฮอดสำเภาแล้วล่ะ
ครับผม
บ้านอยู่ใกล้ๆกันน่ะบ่แอดยิม ไกลกันบ่บ้าน
ก็บ้าน โอ้บ้านไอ้คุณครับไอ้บ้านคุณแม่เพชรคุณครับที่แอดยิมบอกไอ้เก็บโบไปทำคลิปเพิ่นบ่เฮ็ดให้นะ
อื
หม้องใดฮึ
ม
ครับ
ครับ
ที่พ่อเพิ่นปล่อยเลขแม่นๆ
อันนี้ก็เป็นแนวทางให้ทีนะ เลขฝาโลงนะครับผม ของพี่สาวแอดยิ้มนะครับผม เพราะว่าท่านเสียพร้อมกันนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ของคุณแม่นะครับ145รอบนี้ก็คือ506เป็นของพี่สาวนะครับผมแล้วอีกท่านหนึ่งก็กำลังเสียนะครับเนาะ ครับก็แสดงความเสียใจนะครับกับแอดยิ้มเนาะ ครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางนะ FC นะ ก็คือว่า โอ้จะว่ายังไงเนาะก็คือว่า เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเอายังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ